ทางไปบุรีรัมย์นะครับ
ใช่ปะคะ
นะทางไปบุรีรัมย์
ใช่ไหมครับ
อืมคือไปบรรยายมาเยอะแล้ว
ไปทุกที่ครับ
ค่ะ
โดยใช้ทุนส่วนตัวหมดประมาณ เจ็ดแปด แสน
ฮะ
โอ้โห
กี่ปีคะ
ตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบแปดบรรยายครั้งแรกที่อำเภอกระทุ่มแบน
ครับ
จนกระทั่งจบนะฮะ ประมาณปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสองโครงการแรกโจรกรรมรถยนต์
ค่ะ
ต่อมาโครงการเรื่องประกันภัยการอ่านตารางกรมธรรม์ประกันภัยเป็นยังไงอะไรคุ้มครองอันนี้ประกันภัยบรรยายหกร้อยสถานี
ค่ะ
แล้วก็อีกอันก็คือ ความรับผิดทางละเมิด
ครับ
ตำรวจถูกฟ้องแก้ปัญหายังไงอีกประมาณสามร้อยสถานี ทั้งหมดเบ็ดเสร็จนี่ก็ล้านกว่าบาท
อืม
ค่ะ
ทำไมอาจารย์ต้องออกเองด้วยครับ
นี่ใครออกให้ผม
เอาแล้วจะ อาจารย์บรรยายให้ตำรวจแล้วไม่มีงบประมาณเหรอครับ
เขาให้ผมไปก็บุญแล้ว มีคนถามว่าแล้วผมได้รับเงินจากไหนหนึ่งมีผู้ใจบุญบริจาค และที่สำคัญที่สุดอีกอันนึงคือเมื่อไปบรรยายเนี่ยเราก็จะมีหนังสือไปด้วย แล้วก็ไปขายหนังสือ
อืม ครับ
เขามาถึงว่ารวมตัวที่โรงพักมาฟังฟังฟัง ต้องการซื้อก็ขายแต่แต่ทุกครั้งที่บรรยายจะมอบไว้ให้โรงพักหนึ่งชุด
ครับ
แล้วก็มาซื้อไป
อืม
อืม
มันก็ได้แล้วล่ะครับ
คุณผู้ชมคะหนังสือที่อาจารย์บอกว่าเวลาไปบรรยายแล้วให้เขาไว้แล้วเขาจะให้เงินกลับมาหรือเปล่าเนี่ยเป็นหนังสือที่อาจารย์เขียนเอง
ครับ ครับ
ซึ่งนี่คืออีกอาชีพนึงที่อาจารย์ทำอยู่ใช่ไหมคะคุณนัทก็คือเป็นนักเขียน
เป็นนักเขียนอาจารย์เขียนมาแล้วกี่เล่มฮะ
ที่เป็นรูปเล่มจริงๆเลยแล้วก็พิมพ์เป็นขึ้นเป็นรูปเล่มแล้วประมาณสามสิบห้าเล่ม
อือหือ
โอ้สามสิบห้าเล่ม
ครับ
นี่
ปีนึงเขียนกี่เล่มคะ
ไม่เป็นปีบางปีก็ออกเยอะเลย
ครับอาจารย์
บางปีก็ไม่เคยได้ออก
นี่มีตัวอย่างไม่รู้นี่ทั้งหมดหรือเปล่าอาจารย์ผม
เดี๋ยวแตกไหมครับ
แปลกไหมฮะเนี่ย
นี่ใส่เข่งมาให้เลยนะคะ
แตกไหม โอ้
หนังสือหรือปลาคะใส่เข่งมาเนี่ย
ชั่วคราว
อ่า
นี่คือหนังสือที่อาจารย์เขียนเองทั้งหมดใช่ไหมคะ
ครับผม
ครับ
น่าจะยังไม่หมด
หนังสือส่วนใหญ่ที่อาจารย์เขียนมาเนี่ยตั้งใจเขียนมาเพื่อเพื่อขายหรือเอาไว้แจกหรือเอาไว้บรรยายหรือเอาไว้ทำอะไรคะ
ทุกเรื่องเลยที่พูดมาเนี่ย
ใช้ทำได้หมดเลย
ครับทำได้หมดเลย
คนซื้อนี่เป็นใครคะ
ตำรวจทั้งนั้นเลยครับไม่เคยวางขายที่ไหนเพราะมันเป็นตำราโจร
อืม
หมายหมายถึงตำรวจที่ที่ทำหน้าที่อยู่แล้วหรือเป็น
คือรู้เท่าทัน
ตำรวจฮะ
นักเรียน
ใช่ไหมฮะ
ตำรวจทำหน้าที่อย่างเนี้ยรูปแบบการฉ้อโกงประกันภัยโอ้โหอ่านแล้วนี่ เต็กมอชอบเลยตำราเหลืองนี่โกงยังไงจะไปโกง
ครับ
นะฮะโกงอย่างนี้อย่างนี้นะครับเราก็จะให้เฉพาะ
เรียนรัดเลย
กับตำรวจนะครับจะบอกว่าไปให้เขาตำรวจไปโกงหมดแล้วหมดแล้วอย่างนั้นเราหมดเรื่องแล้วไม่ไหวแล้วนะฮะ
ครับ
ลักษณะการพูดลักษณะการคิดแบบนี้นี่อาจารย์โดนจีบไปลงพรรคการเมืองไหนบ้างหรือยังคะ
ขอใหญ่นะ
ตอนนี้ยังไม่เป็น
ครับท่านทักษิณพันโทผมพันเอกทำไมผมจะเป็นไม่ได้
อ่า
เออ
ท่านทักษิณด็อกเตอร์ผมศาสตราจารย์ทำไมผมจะเป็นไม่ได้
อืม
ท่านชวลิตยงใจยุทธเขาว่าท่านเดินทางแสนกิโลผมหกแสนแปดขับรถทั่วประเทศไทย ทำไมผมจะเป็นไม่ได้
อ๋อ
ขออภัยท่านชวนครับ ท่านชวนจบนิติศาสตร์ธรรมศาสตร์ผมก็นิติศาสตร์ธรรมศาสตร์ทำไมผมจะเป็นไม่ได้
นี่
การเป็นนายกรัฐมนตรีนั้นเพื่อประโยชน์ต่อสังคม ถ้าผมคิดเพื่อประโยชน์ต่อสังคมเมื่อไหร่ ผมเป็นนายกวันนั้น และผมเป็นนายกตลอดกาลครับ
อ่า
ตอนนี้ถือว่าอาจารย์เป็นนายกได้ยังคะ
ผมมี อายุการของการเป็นนายกเนี่ยมากกว่าใครทุกคน เพราะผมคิดมานานแล้ว
หมายถึงว่าคิดว่าตัวเองเป็นนายกเหรอ
ผมคิดว่าเป็นนายก ถ้าผมคิดว่าผมเป็นพ่อของนายเพิ่มธรรม ผมก็ดูตะมันคนเดียวแหละ ผมจะไปดูใครแหละ
ชื่อลูกอาจารย์ใช่ไหมคะ
ใช่ลูกผม
อืม ต้องดูมากกว่า
ลูกผมเชื่อเพิ่มธรรมเพิ่มคุณเพิ่มบุญนะฮะ
ครับ
ค่ะ
เพิ่มมันไม่รู้จะเพิ่มจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้ ชวนมันมายังไม่มาเลย
แต่อาจารย์กำลังบอกว่าดูแลสังคมอยู่
มันเป็นหน้าที่เราเลยฮะ
ครับ
คือการเมืองภาคประชาชน
อ๋อที่อาจารย์บอกว่าอาจารย์เป็นนายกอยู่แล้วตอนนี้
<laughs> ไม่มีใครมาแย่งเลย
อืม
การเมืองภาคประชาชน
อืม
ไม่มีใครมายุ่งเลย จะต้องได้หลักก่อนครับว่าประการแรกเลยก็คือ เราต้องรู้นะครับว่าร่างกายนี้ไม่ใช่ของเรา
อืม
แล้วเราเองเนี่ยนะครับจะต้องใช้ร่างกายที่มันเน่าๆเนี่ยนะฮะ ใช่ไหมฮะเช้าขึ้นมาขับถ่ายขออภัยนะครับ น้ำออกจากทวารไหนไม่มีกลิ่นหอมแม้แต่ทวารเดียว เป็นเครื่องยืนยันว่าข้างในนี่มันเน่า เพราะฉะนั้นเราก็อย่าไปบำรุงเลอความเน่ามัน เราก็เอาความเน่าที่มันมีในการเอาไปใช้ประโยชน์เพื่อพัฒนาจิตใจ
อืม
ผมถือว่าผมไม่โกงบ้านโกงเมือง เพื่อจะไปซื้อสมบัติบ้านใหญ่ๆโตๆรถมาให้ไอ้เน่าๆนั่ง แล้ววิญญาณชิบหายหมด
อืม คืออย่าไปยึดติดอย่ายึดมั่นถือมั่นในตัวตน
ครับต้องรู้ตัวนี้เลยมันไม่ใช่ของเรามันเสื่อม
ฮะ
เนี่ยตรงนี้ชัดเจนนะฮะ
นี่เราคุยกับอาจารย์มาเกือบครบทุกอาชีพแล้วนะคะคุณนัทแต่ยังไม่หมด ตำรวจที่ไม่ค่อยสนใจเรื่องเงินดงเงินเดือนนะคะไม่ได้เงินในการไปบรรยายก็ไม่ว่าอะไรแต่เชื่อไหมคะคุณผู้ชมอีกอาชีพหนึ่งคือเป็นเจ้าของพิพิธภัณฑ์มูลค่านับสิบล้านบาทเอาเงินมาจากไหนในฐานะที่เป็นตำรวจเงินเดือนน้อยขนาดนี้ช่วงหน้าค่ะ
คุณผู้ชมครับที่นี่คือเกาะกูดจังหวัดตราดครับเกาะในฝันของใครหลายๆคน อ่า ที่นี่มีธรรมชาติที่สวยงามครับ มีที่พักที่แสนจะน่าอยู่ให้คุณเลือกครับแต่ว่าถ้าเท่านี้น้อยเกินไปเกาะกูดมีมากกว่านั้นครับ หมู่บ้านชาวประมงนะครับที่แห่งนี้มีหอยปูปลาหน้าตาแปลกๆทั้งนั้นเลยละครับแต่ว่าจะแปลกยังไงเดี๋ยวไปดูกันแบบใกล้ๆเลยดีกว่าไป คุณผู้ชมครับเจ้าปลาที่เราเห็นอยู่นี้นะครับเขาเรียกกันว่าปลาย่ำสวาดครับแต่ว่าเห็นชื่อพิลึกๆแบบนี้เนี่ยนะครับเวลาที่ไปอยู่บนจานโต๊ะอาหารญี่ปุ่นเนี่ยนะครับโอ้โหจานละ สามพัน ครับผม แต่ว่าถ้ามาทานที่นี่นะครับถูกกว่าเหลือครึ่งเดียวเองครับ ในช่วงเย็นของที่นี่ยังมีสิ่งมหัศจรรย์เกิดขึ้นมากมายครับ ปกติหอยมือเสือตามธรรมชาติต้องดำน้ำลงไปดูถึงจะเห็นใช่ไหมครับแต่ว่าที่นี่ดูได้ง่ายๆอย่างนี้เลยครับ นี่ เกือบจะสิ้นแสงสุดท้ายของวันอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าเกาะกูดยังไม่หยุดที่จะแสดงความสวยงามให้เราได้เห็นกันครับ ลองมาสัมผัสความมหัศจรรย์นี้ด้วยตัวคุณเองสิครับ หากผู้ชมท่านใดชื่นชอบเกาะกูดจังหวัดตราดก็ให้โหวตเข้ามาเพื่อร่วมสนุก และลุ้นรับของรางวัลเป็นที่พักที่อนาเลรีสอร์ทเกาะกูดสำหรับสองท่าน แล้วอย่าลืมติดตามชมสถานที่ท่องเที่ยวที่เราจะนำเสนอสัปดาห์หน้านะครับ เที่ยวไทยให้สนุก เติมความสุขให้ชีวิต การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย